โอ อมรา อมฤติการบัดดีสีปรมัชญานะวัติ มหาสัตปูรณาจมัตการะวิทายินี มหากรุณาปูรณา สหโลกภูมิสฤทธิกรตรีทิพยามาสริสตาปาลกยาตรีกาลอธิชาปาลกยาตรี เทวีสัตยะเศรษฐปูรณาอัสติ สุภพุทธิชยปริยตาสมฤทธิประดาปรมัตนันทะอคิละประสิทธิประดา สรวกาละสรวโลกะสรวายามะสารติสุขิตายินีสุวหริสทาเทวีนิตยัมสตุวามัทวาปุณปุณจะสรวทา สัทธสาธรรมลภเตวันธามเหยชามเหมฤตยูชันมพันธนามกสายมเหนุตนายตรายมเหโอมศรีอมตกาสวารีชัยนมัสการนมัสการพระแม่ตการเทวีผู้ทรงปัญญาเป็นเลิศผู้ทรงพลังอำนาจมหาศาลผู้ประทานปาฏิหาริย์ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาล้ำลึก พระองค์ร่วมสร้างภพภูมิทรงเป็นผู้สร้างมิติผู้ควบคุมมิติและผู้เดินทางข้ามมิติศักดิ์สิทธิ์ทรงเป็นผู้อยู่เหนือกาลเวลาผู้ควบคุมกาลเวลาและผู้เดินทางข้ามกาลเวลาพระแม่ทรงเป็นความจริงอันเป็นเลิศที่สมบูรณ์แบบผู้ประทานสิริมงคลปัญญาชัยชนะความเป็นที่รักความอุดมสมบูรณ์ความสุขสมบูรณ์และความสำเร็จทั้งปวงผู้สร้างความสุขสันติในทุกกาลเวลาทุกภพทุกมิติ เทวีผู้สถิตในใจของทุกคนเราสรรเสริญท่านตลอดมาอีกครั้งและตลอดไปขอกราบวิงวอนให้เราได้รับพรจากพระองค์ท่านอยู่เสมอเพื่อการหลุดพ้นจากวัฏจักรวัฏชีวิตและเดินทางครั้งใหม่โอมขอนมัสการสรรเสริญพระมัมตการเทวีเจ้าแห่งกาลเวลาผู้ทรงเป็นนิรันดร์